Biasa. Oh, iya. Banyak.
Biasa. Oh, iya. Banyak.
Biasa.
Mana dia jana?
Bye bye. Oi, mana oi.
Eh, tengok dedek tengok tak nampak.
เกิดมาก็ผิดแล้ว
เบิ้มปิดตรงไหน
Dia,
ต้นไหนก็เจาะ
นะครับจบไปแล้วสำหรับคณะวิทยาการจัดการนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเขาด้วยครับ นะครับเป็นคณะที่นำวัฒนธรรมมาบูรณาการได้อย่างดีมากๆเลยนะครับได้รับเสียงอย่างท่วมท้นด้วยสุดยอดมากๆนะครับจบด้วยบทเพลงรุ่งนี้มีทุกบ้านนะครับประทับใจสุดๆ แล้วพวกเขาก็ไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังครับ คณะวิทยาการจัดการครับ ลำดับต่อไปนะครับ